สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับวันนี้วันที่ 12 เมษายน 2564 ก็พามาอัปเดตนาข้าวนาปรังนะครับ ปีนี้ว่าเป็นอย่างไรแล้วนะครับข้างหน้านี้เป็น มันเทศนะครับมันม่วงญี่ปุ่นนะครับมัน ส้มโอกินาวาปนกันนะฮะนี่แม่ปลูกขยายพันธุ์ เพื่อที่จะ รอให้ได้ที่ปลูกแล้วก็ค่อยมาเด็ดยอดไปปักเดี๋ยวเราไปดูนาข้าวกันนะ มี FC นะครับขอให้รีวิวนาแปลงนาหน่อยนะฮะ ก็วันนี้ ได้โอกาส มารีวิวให้ดู นะตามที่เห็นครับผมนะครับตอนนี้ก็แตกรวงแล้ว นะครับนี่ ประมาณ สิ้นเดือนนี้นะครับน่าจะได้เกี่ยวนะฮะ อันนี้คันนาแล้วก็นี่นา ญาติเพื่อนบ้านค่อนข้างสวยนะครับนาปรังปีนี้นี่ อันนี้ก็มีหญ้าขึ้นบ้างนะฮะแต่ก็ ดีกว่านาปีเยอะครับผม นาปีนี่แปลงนี่แบบ ไม่ได้ข้าวเลยนะฮะได้แค่ สองกระสอบเท่านั้นเองทั้งที่ มันน่าจะได้ 8-9 กระสอบนะฮะ นี่ปีนี้นะครับ แต่ก็ต้องดูตอนเก็บเกี่ยวอีกทีเนาะว่า สุดท้ายแล้วจะได้เท่าไหร่นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นได้เท่าไหร่ผมก็โอเคหมด นะเพราะว่านี่เราทำไว้กินเองนะครับ คันนาก็รกหน่อยเพิ่งตัดหญ้า ตัดไม่บ่อยนะครับ ช่วงนาปรังเนี่ยเพราะว่ามันแห้งอยู่แล้ว ตัดครั้งเดียวก็ใช้ได้ยาวเลย 5 โมงเย็นแล้วครับผม อันนี้ ข้างๆก็ สุกแล้วนะครับเนี่ยเริ่มเหลืองแล้ว บางทีก็เกี่ยวได้แล้วเนี่ยนะฮะ บางเจ้าประมาณนี้แหละเขาเกี่ยวนะฮะเดี๋ยวมันก็สุกเพิ่มเติมอีก กว้างไกลนู่นเลย คือ 80% จุดนี้ นะครับฝั่งนี้เนี่ยทำนาปรังทั้งหมดนะฮะ ปีนี้ อันนี้ผมเปิดน้ำระบายนะฮะ ท่อที่ใส่มันสูงไปนะครับพอ ต้องระบายน้ำออกนะฮะก็มีหอยอยู่ แม่เก็บไปเยอะอยู่นะฮะเดี๋ยวเอาไปลงไว้ที่สระ เดี๋ยวเกี่ยวเสร็จค่อยมาวางท่อใหม่ให้มันต่ำกว่าเดิม ตอนระบายน้ำจะได้ไม่ต้องขุดท่อออกนะฮะ ก็มีการวางท่อต่ำและท่อสูงไว้ นาปรังเสร็จก็นาปีต่อกระชั้นชิดเลย นะฮะ ไม่รู้ฟ้าฝนปีนี้จะเป็นอย่างไร นี่แปลง นี้นาปีเนี่ย เข้าไม่ได้เลยนะฮะนาปีเข้าไม่ได้เลย เห็นนาปรังเนี่ย น่าจะ ลงเม็ดข้าวแล้วเนี่ย นี่ครับอันนี้ครึ่งหนึ่งนะฮะเต็มที่อยู่ได้ครึ่งหนึ่งเกินครึ่งอยู่แปลงนี้ รอบๆมีบางส่วนที่ยังไม่ได้แตก ต่อครับผม เสียงกบเสียงเขียดครับ แปลงนี้แห้งหมดแล้วครับ ระบายน้ำออกอันนี้ระบายเองเพราะมันอยู่สูงอยู่แล้ว มันไม่ใช่จุด พักน้ำ แปลงที่ไม่ค่อยได้แปลงหนึ่งก็คือแปลงนี้ แต่ว่านาปรังนี่เห็นข้าวเลย อันนี้ก็หญ้าขึ้นเยอะอยู่นะฮะอาจจะ แตกได้ไม่ได้แล้วแต่มัน นี่แปลงนี้ ค่อนข้างสวย อันนี้คันนาเล็กนะฮะ ที่แปลงที่แบ่งออก แบ่งคันนาออกนะครับเมื่อก่อนเป็นผืนเดียวกันนะฮะแล้วก็แบ่งตรงนี้เพิ่งแบ่ง ตอนทำนาปรังนี่แหละก็ดีขึ้นจุดนี้ นาปีไม่ได้ข้าวเลยข้างบนนู้นฮะ แปลงนี้มองเห็นข้าวอยู่ นะฮะ อันนี้แปลงที่ เคยรับน้ำจาก นา ข้างๆเลยแปลงนี้ รับน้ำก่อนแล้วก็ถ่ายไปแปลงอื่นต่อไป เพราะฉะนั้นแปลงนี้เริ่มสุกแล้ว แตกก่อนเขา <laughs> แตกรวงก่อนเขา วางเมล็ดก่อนเขา นะฮะ พอได้ครับผมพอได้กิน เนี่ยปล่อยน้ำลงข้าวก็ล้มฮะ ต้นข้าวนี่สูงเท่าแบบนาปีเลย หญ้าสวยมากเลยถ้าตัดตอนนี้เอาไปให้วัวนะน่าจะกินดีนะ ตามที่เห็นครับผม <laughs> พามา ชมอัปเดตข้าวนาปรังนะครับก็รอติดตามชมจนถึงช่วงเก็บเกี่ยวนะครับว่าจะเกี่ยวมาแล้วจะได้กี่กระสอบ ตอนนี้ยังคาดเดาอะไรไม่ได้ <laughs> นาปีได้30กว่ากระสอบนะฮะ 30 กว่ากระสอบ เท่าปีแรกที่ผมมาอยู่บ้าน นะฮะพอปีที่2นาปีได้60กว่านะฮะพอเข้าปีที่3ปีเนี่ยนาปีหล่นไปอีก30กว่ากระสอบ นะฮะเหตุหลักๆเลย ฝนทิ้งช่วงมากแล้วก็ตอนนั้นยังไม่มีระบบน้ำ บาดาลเป็นของตัวเองยังไม่มีระบบน้ำเป็นของตัวเอง นะฮะระบบน้ำเพิ่งมามีตอนเนี่ยทันนาปรัง นะช่วงที่ น้ำจากชลประทานยังไม่มาก็เอาน้ำจาก บาดาลนะครับกับน้ำสระที่เติม เอามาเติมเลี้ยงต้นข้าว ทำให้ต้นข้าวเนี่ยมันไม่ตายนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้นาปีถ้ามีการทิ้งช่วงอีกก็มีระบบน้ำเป็นของตัวเองก็สามารถที่จะ เอาน้ำมาเลี้ยงต้นข้าวได้นะฮะได้ทันก็ไม่ทำให้ต่อไปนาปีจะมีฝนน้อยฝนมากก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะเพราะเรามีระบบน้ำเป็นของตัวเองนะฮะไม่ได้เอามาทำนาทั้งหมดนะ ก็คือช่วงที่ฝนทิ้งช่วงแล้วข้าวถ้าข้าวมันไม่ไหวแล้วกำลังจะตายอย่างเงี้ยเราก็เปิด เลี้ยงต้นข้าวได้พอฝนมาเราก็หยุดการใช้น้ำ ของเราเนี่ยฮะก็คือบริหารจัดการเอาครับผม นะฮะผมแหล่งน้ำผมใช้ทั้งในตัวบ้าน ใช้ในการเพาะปลูก พืช รอบๆตัวบ้านนะฮะ ผักเศษเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ เลี้ยงปลาไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร คือผลิตเอาไว้ใช้เองเอาไว้กินเองนะฮะผลิตข้าวผลิตอาหารนะฮะผลิตน้ำไว้เองนะฮะ ก็ที่ผ่านมาตั้งแต่มีระบบน้ำของตัวเองก็ดีขึ้นนะฮะดีขึ้นเยอะเลย มีน้ำใช้มีอะไรในช่วงแบบปี ก่อนโน้นช่วงเนี้ยครับ น้ำในตัวบ้านก็ใช้ไม่ค่อย มีใช้น้อยนะฮะน้ำมันขาดบ่อมันแห้ง นะก็ต้องใช้ อย่าง น้อยๆไปนะฮะ คือมันไม่ค่อยสะดวกนะทีนี้มีบาดาลมาตอนนี้ก็มีน้ำซักผ้ามีน้ำใช้ในตัวบ้านเรานะฮะ เราไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านมันไม่ได้มีน้ำประปา นะประปาหมู่บ้านก็เอาน้ำแหล่งน้ำธรรมชาตินั่นแหละครับมาทำบางช่วงไหลไม่ไหลก็มีเหมือนกันทุกหมู่บ้านเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันบางช่วง นะเพราะฉะนั้นผมผลิต เจาะบาดาลเนี่ยมันได้หลายอย่าง ถ้ามีน้ำเป็นของตัวเองได้หลายอย่างนะฮะแล้วก็ ต้อง ทำธนาคารน้ำนะครับเก็บไว้เดี๋ยวตอนนี้ขุดหลุมละ เดี๋ยวทำวันไหนเดี๋ยว พาอัปเดตธนาคารน้ำอีกทีนะฮะขุดหลุมแล้วก็เตรียม วัสดุไว้ทำนะครับหลังสงกรานต์นี้น่าจะได้ทำ นะครับ โอเคครับผมอย่าลืมติดตามชมช่วงเก็บเกี่ยวอีกทีนะว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ